หนึ่ง อีกายแป๊บหนึ่งค่ะ คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
53ค่ะ
53แสดงว่าแม่มีผัวเร็วอันนี้คือแม่เจ้าสาวแม่เจ้าสาวแม่มีผัวแต่อายุเท่าไหร่คะ
น่าจะ20อะค่ะ
โอ้ช้ากว่ากูปีหนึ่ง อยากได้อย่างไรคะ
เอาสวยๆค่ะ
สวยๆนะคะเมื่อกี้บอกฉันว่าเด็กๆเบลเอารูปนางแบบไม่เกินอายุ25มาให้กูดูค่ะ
เด็กๆได้ไหมคะ ใกล้เคียง
ได้แต่งได้แต่ไม่รับปาก
หนูวิ่งไปซื้อโบท็อกคลินิกตรงข้ามก่อน
แม่จะฉีดเองหรือให้หนูฉีดให้คะฝั่งนู้นขอของแถมแล้วนะ
ของแถมด้วยของแถมด้วย
ถ้าตาแม่แป๋วเนี่ยแม่จะดูเด็กยกหางคิ้ว เอนโดไทคิ้วก่อน งัดดั้งเสร็จปุ๊บดึงหน้าตัดปีกจมูกนิดหนึ่ง <laughs> แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ปากสวยเลย
ไม่ต้องแต่งแล้ว
ถ้าติดสกอตเทปเนี่ยตาคุณแม่จะดูสดใสนะคะ
อืม
หลับตานะคะ ลืมตาค่ะ
อ
ดูสิตาก็ขึ้นมาเป็น2ชั้นนะคะ1แพ็ค300
ื ม
บาทค่ะแม่รับกี่แผงดีคะ แม่อย่ามายุ่งกับกูคำหน้าที่แต่งไปแต่งไปนะคะมีอยู่เคสหนึ่งเมื่อกี้เล่าให้คุณแม่ฟัง MadMPam บอกกำปั้นทุบโต๊ะเลยค่ะเติมให้แม่หน่อยสิเมื่อกี้ก็เจอ แล้ว อยากแย่ง อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวแม่ให้ทิปพิเศษเลยกูนึกในใจแล้ว 3,000 5,000 กูต้องได้แล้วแหละเดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งหายไปครึ่งชั่วโมงแม่ล้างหน้ามาเกลี้ยงเว็บไม่เหลืออะไรเลยเดินมาแล้วมานั่ง แต่งเลยเดี๋ยวแม่ให้ทิปพิเศษแต่งเสร็จสับสวยงามค่ะแม่ส่องกระจกอุ้ยสวยกว่าอีช่างเมื่อเช้าอีกอ่ะแม่ให้100 เดียว กูทุบโต๊ะเลยแม่ แม่ แพมซึมเศร้าเลยนะแพมโทรไปบอกคุณวิกูไม่เคยเจอแม่อะไรขนาดนี้มาก่อนแม่อย่าทำอย่างนั้นนะคะคือแบบวันนั้นคือแบบ
อืมเมียทุบโต๊ะเลยโมโหตะโกนลั่นเลยกูไม่มีทอน
เด็ก ทุบ แฮชแท็กดูหน้ากูด้วยอย่าเลียนแบบกริยาอย่างนี้เด็ดขาดนะคะถึงคุณแม่จะเป็นเจ้าของโรงงานน้ำปลารวยมากซื้อ hairpiece มาอันละ 20,000 ชุด 300,000 รองเท้า 12,000 เครื่องประดับอีกเป็นล้านไม่ต้องมาบัฟให้หนูฟังค่ะ
คุณแม่
หน้าไม่สวยมึงก็ไม่รอดค่ะแม่
cleansing ในมือสั่นเลยค่ะ
มันไม่ต้องอะไรหรอกเขากดลิฟต์กูยังให้เลย100 เดียวแหมกูนั่งแต่งทั้งหน้า
100จริงๆเหรอล่ะ
อ่ะทำไมแม่ไม่เคยให้ทิปใครเลยเหรอ
ไม่แบบแต่งทั้งหน้าอย่างเงี้ยนะ
ใช่คุณแม่ให้หนู100 เดียว ถ้าเป็นภาษาใต้ก็เรียกว่าชาติเปรต ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้แม่ขอคิ้วอุยอุยด้วยได้ไหมคะแม่คะแม่ต้องเสริมขนคิ้วเทียมแล้วนะคะถ้าจะอุยขนาดนั้นแม่เอาขนจากตรงอื่นมาใส่ได้ไหมคะ แม่โอเค หลายคนมักจะถามมาทำไม MadMPam แต่งหน้าได้โทนเดียวเหรอคะก็กูแต่งสไตล์นี้แม่อยากสวยเหมือนหนูไหมคะ
อยากค่ะ
เขาอยากสวยเหมือนกูไม่ได้อยากสวยเหมือนมึงถ้าอย่างนั้นเขาจ้างมึงแล้วค่ะจบ ขนตารุ่นนี้คือดีค่ะ หนักตาแม่แต่ไม่หนักหัวใคร นะคะ
สวยนะ
หรอแต่มาหนักมาก
หก
ก็เรื่องของม้า
ยังไม่
ตามันเด้งขึ้นมาเลยนะ
คือสวยกว่าทุนเดิมอะค่ะแม่ทุนก็ไม่ได้มาเยอะ
เยอะ
อ๋อค่ะ
คิ้วอ่ะคิ้วโอเคไหม
ไม่เห็นเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ให้ดูทำไมมีอะไร มีอะไรคะลูก
ไม่รู้แม่เขาชอบไหม
อันนี้เนี่ยไม่ใช่ปอยธรรมดานะคะเป็นคุณปอยตีชดาค่ะหนักตาแม่แต่ไม่หนักหัวใครนะคะ
แต่งต้องแบบอย่างนี้
ดูสีหน้า
ใครมีรูปเมื่อเช้าบ้าง
อยู่ในเครื่องแล้วเลย
เอารูปเมื่อเช้ามาเทียบเร็ว
ให้แม่ไปแต่งตัวก่อนไปจะได้รู้ว่าชุดแม่ก็ไม่เบา
ไปแต่งตัวก่อน เอายังไงคะ
แรงอีกแล้ว
คุณแม่ต้องมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้นะคะแม่ได้ซองแน่นอนนะคะเดี๋ยวแม่ก็ถอนทุน <laughs> เชื่อหนูเดี๋ยวโรงงานเดี๋ยวแม่ก็ happy เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแต่คนชมว่าคุณแม่สวยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ใช้บริการค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อ้าว